ค่อนข้าง ชุกชุมคับคั่งมากเลย คนฝรั่งช่วงนี้ คนนักท่องเที่ยวเข้ามาเพียบเลยนะครับ ก็จะมีชาวต่างชาติ
เฮ้ยถ่ายทางนู้นให้น้องหน่อยเนาะ ข้างหลังข้างหลังของเรามากันแล้วน่ะ
โอ้โหเพียบเลย
ลากกลับหลังหันถ่ายให้น้องหน่อย ถึงแล้วถึงแล้วนะ
โอ้โห โอ้โหมีการชน
ระวังนิ้วนะ โอ้ย
นี่ก็เป็นเรือเครื่อง โอ้มีควันออกมา
จราจรบนท้องถนนติด
เหม็นโอ้
จราจรติดขัด
อันนี้มีชาวต่างชาติ เพียบไปหมด เอ่อตอนขามานี่ไม่เท่าไหร่นะ ขากลับนี่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว
เที่ยวแล้วกำลัง
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับเป็น เออระวังมือนะครับผมอันนี้เป็นชาวญี่ปุ่น
ทำตัวรีบเลย
นะครับ
ทำตัวเล็กไปโดยขนาด
เออเราก็จะเห็นสังเกตว่าจะมีทั้งเรือเครื่องแล้วก็เรือพายมือนะครับแต่ถ้าเรานั่งเรือพายมือเนี่ยจะได้อรรถรสกว่านะครับในความรู้สึกของผม นะครับแล้วมันก็จะไม่มีกลิ่นน้ำมันเหม็นๆด้วยอย่างนี้โอเคกว่า นะครับ ในขณะพายเรือไปก็ได้คุยกับนะครับ คนพายเรือไปด้วยเล่าเรื่องราวต่างๆนานาก็สนุกสนานกันไป โอ้ครับก็ตอนนี้ก็นะครับมากันเรื่อยๆเลยนะครับนักท่องเที่ยวขนาดเป็นวันศุกร์นะครับเนี่ยคนเยอะแยะมากมายเลยถ้าพรุ่งนี้จะขนาดไหนนะครับ นี่นะครับก็มีการนะครับ นั่งเรือ นะครับ จิบเบียร์ไปด้วยนะครับจะได้ อารมณ์ดีเหมือนกัน นะครับอันนี้เราก็จะเป็นขากลับแล้วอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงทางขึ้นท่าเรือแล้วนะครับก็จะเดินทางไปต่อในที่ต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ